ดีครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค ผมต้องออกตัวก่อนเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เนี่ย เสียง noise เนี่ยนะครับยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ เอ่อผมลองอัดเกมอื่นแล้วนะ มันไม่มีนะ แต่ผมมาอัดเกมเนี้ยมันมีนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อืม เพราะผมลองเปลี่ยน ตัวหูฟังแล้วนะครับ หูฟังผมก็มีมีไมโครโฟนด้วย ปรากฏว่ามันก็ยังเป็นอยู่นะครับ แต่มันเป็นเฉพาะเกมนี้เกมเดียวนะ เกมอื่นมันไม่เป็น ก็เลยไม่ไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรจริงๆ แต่ว่าต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงตรงนี้อ่ะ วันนี้นะครับ
หากเพื่อนๆต้องการเติมเกมในราคาประหยัดกว่าการเติมเองนะครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Elasticshop เปิดให้บริการมากกว่า สี่ ปี จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ให้บริการหลากหลายเกม เช่นเกม CarrieVerse Street Fighter duel LOL Genshin Impact Seven Knight และเกมอื่นอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถเยี่ยมชมเพจและติดต่อเพื่อเติมเงินเกมทาง ไลน์ at elasticshop ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆใช้บริการเติมเงินแล้ว ฝากเพื่อนๆให้เครดิตช่อง NegikungGamer ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่า มีการอัปเดตใหญ่นะครับ จริงๆแล้วมันมีการอัปเดตใหญ่แบบนี้แหละนะครับ ทุกๆการเปลี่ยน Season Pass นะครับ Season Pass อยู่ตรงนี้ครับนะรอบนี้เปลี่ยนไอคอนด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ Season Pass รอบนี้นะครับ จะเกี่ยวกับ การแต่งงานนะครับ เป็นธีมแล้วกันนะครับใช้ว่าธีมแต่งงานนะครับ ก็จะมีรถแต่งงานด้วยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง แต่หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของ Season Pass เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้สนใจ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะ ไม่ได้สนใจตัว Season Pass มากนักนะครับ หลักๆก็เอาเอาของฟรีใช่ไหมครับ แต่พอมีการตกตกปลา auto นะครับ เราจำเป็นต้องซื้อ Season Pass ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ตกปลา auto ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีพูดถึงการตกปลาแบบ manual ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในอัปเดตกันด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าต้องซื้อ Season Pass นะครับ แล้วก็เพื่อจะได้ตกปลาแบบ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอนะครับ ตกปลาแบบ auto เลยนะครับ วันหนึ่งจะได้ตกเต็มที่เลย ห้าร้อย ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอัปเดตกันนะครับ โอเค ผมจริงๆผมเปิดไว้แล้วล่ะนะครับ การอัปเดตเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ นี่ นะครับ วันนี้ อัปเดตรอบนี้นะครับ เพิ่งอัปเดตวันนี้นะ อัปเดตมาเมื่อเช้านี้เอง นะครับ ก็ จะ อ่าอันแรกเลยนะครับ เรื่องของ Season Pass นะครับเขาพูดถึง Season Pass เนี่ยก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับเราไปดู ดู Season Pass จากไอคอนในเกมเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ นะตรงนี้ผมผ่านไปนะมันไม่มีอะไรนะมันเป็นของรางวัลเฉยๆนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมจะเอาหลักๆละกันเนาะที่สำคัญอ่ะอันที่สองครับ ก็คือเรื่องของการตกปลาครับ คือจริงๆช่วงแรกเขาเขาพูดอาจจะอารัมภบทนิดนึงนะครับว่าเอ่อตอนนี้มันมีมันมีปัญหาเรื่องของการ เอ่อการใช้เหมือนใช้บอทอะนะครับที่ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่การตกปลา auto ของเกมนะแต่เป็นการใช้บอทนะครับมาตกปลาเนี่ยนะครับมันจะส่งผลกับเอ่อเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะการที่เขามีตกปลา auto เนี่ยเพื่อต้องการให้คนเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับหันมาใช้เอ่อ Season Pass นะครับเพื่อจะได้ตกปลา auto และจะได้ไม่ต้องใช้บอทใช้พวก macro อะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่า ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับเขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยววันที่สามสิบ เมษาเนี่ยนะครับ จะมีการอัปเดตหลังจากอัปเดต maintenance ตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า อ่ะเขาบอกว่า หลังจากตรงนี้เนี่ยนะครับการตกปลาแบบ manual หรือที่เราตกปลากันเนี่ยแหละที่เราตกปลาเองนะ จะไม่ จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็คือ หลังจากวันที่สามสิบ เมษาไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะต้องเติม Season Pass เพื่อตกปลาเท่านั้นนะครับ อืมแสดงว่าต่อไปนี้สายฟรี และจะตกปลา ก็อยู่ไม่ได้นะครับ จะต้องไปเติม Season Pass นั่นแหละแต่ผมเชื่อว่าจริงๆเกมนี้มันยังมันยังเป็นเกมที่เล่นฟรีได้นะแต่มันอาจจะมีตัดฟีเจอร์เรื่องตรงนี้ออกไปผมไม่แน่ใจว่ามันตัดห้ามห้ามตกปลาไปเลยหรือเปล่าหรือว่ายังตกปลาได้แต่ว่าเอออาจจะไม่ได้ปลาแบบแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่ไม่รู้นะแต่ว่า ตอนเนี้ยนะที่เขาบอกก็คือว่าการตกปลา ต่อไปเนี้ยที่เป็นแบบ manual เนี่ยก็คือจะเอาออกไปประมาณนั้น โอเคนะถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับถ้าเกิดแปลผิดต้องขออภัยด้วยนะถ้าผมแปลผิดนะครับเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์มามาเพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับโอเคนะ โอเคแล้วก็ เรื่องสถานที่ตกปลานี้ที่ใหม่อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วก็ อ่าเบ็ด บู Blue Dragon Fishing นะครับตัวเนี้ยจะถูกเอ่อ downgrade ลงมาใช่ไหมครับนะเดี๋ยวผมอ่านแป๊บหนึ่งนะ เขาบอกว่าจะอัปเดตจาก rare ไปเป็น common นะครับ ผมเข้าใจว่ามันคือการ downgrade นะ ใช่ไหมเอ่อจากจากเดิมนะครับนี่นะ จากตรงนี้นะครับ จากเดิมเนี่ยตก Legendary Fish เนี่ยนะครับ เพิ่ม หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ จะเหลือเพียงแค่เป็น Common นะครับ บวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ โอเคอ่ะถัดไปเป็นเรื่องของซีซั่นใหม่ใช่ไหมครับ ที่ที่เป็นธีมเกี่ยวกับงานแต่งงานเนี่ยก็จะมีมีของรางวัลมีประมาณเนี้ยเฮ้ยแต่ผมชอบนะ ผมชอบอันนี้จังเลย ชอบตัวนี้ มันเหมือนแบบปัจจุบันดีอะนะครับ เออ เป็นเครื่องดูดฝุ่น robot นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ เออ อันนี้สวยสวยครับสวย แต่มันก็ยังเป็นเป็นตรีเหมือนเหมือนแบบ อืม เหมือนผู้หญิงผู้หญิงนิดนึงอ่ะ คือมันเป็นแบบค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ว่าผมว่าค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ send wedding invitation นะครับ อืม เดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับจะเป็นธีมแล้วก็ชุดเกี่ยวกับงานแต่งงานประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือการดูโฆษณาในแต่ละวันนะครับ ซึ่งรอบนี้มีการอัปเดตใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยนะครับ เอาผมผมข้ามมาตรงนี้เลยนะ ดูครั้งที่หนึ่ง ดูครั้งที่สอง ดูครั้งที่สาม ดูครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่สี่เนี่ยจากเดิมเราจะได้เราจะได้เพชรหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับ ต่อไปจะไม่มีแล้วนะ จะกลายเป็นเงินสีเขียวเนี่ย แบงค์สีเขียวเนี่ยนะครับ สองร้อย นะครับ และเราจะมาได้เพชรหนึ่งชิ้นเนี่ย คืออันดับที่หก ก็คือดูครั้งที่หกนะครับ เราถึงจะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่าเขาบอกอันนี้ด้วย แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้อันอันเก่าหรืออันใหม่นะ เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นอันอันใหม่แล้วหรือเปล่า สักครู่นะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในตัวเกมก่อนนะครับ เข้าไปในตัวเกมก่อน โอเค ผมเอาเบ็ดออกก่อน ผมไปดูที่ แต่วันนี้ผมยังดูโฆษณาไม่ได้ มันมี error อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมไปดูที่ เช็คชื่อ อ่ะเช็คชื่อก็มีการเปลี่ยนครับนะครับจากเดิมถ้าเราเช็คชื่อครบทั้งหมดเจ็ดวันเนี่ย นะครับเราจะได้ เหรียญเซเลบ สามหมื่น เหรียญถูกป่ะแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นเหรียญเอ่อโทษทีเปลี่ยนไปเป็นแบงค์สีเขียว หนึ่งพัน นะครับ ก็มีการเปลี่ยนและอีกอันนึงนะครับที่สำคัญเลยก็คือ นี่ครับ ที่ตัวเมืองครับ ธีมจะถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ นะ จากก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นเทศกาลอีสเตอร์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนี่ งานแต่งงานเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากเลย เออเฮ้ยอันนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะเขาให้จิ้มทำอะไร อ๋อจุดเทียนโอ้จุดเทียนได้ด้วยอุ้ยเท่ครับเท่ ถือว่าเป็นอะไรที่เอ่ออัปเดตใหม่แล้วก็ สวยมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะตรงนี้นะครับประมาณนี้การอัปเดต นะครับ และถัดไปเดี๋ยวเรามาดู Season Pass กันหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเติม Season Pass เนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับเพื่อนๆคงได้ รถยนต์กันทุกคนแหละนะครับ แล้วก็ รางวัลถัดไปก็จะเป็นพวกผ้าคลุมหน้าลิลลี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ชุดเดรสลิลลี่นะครับส่วนใหญ่มันเป็นของผู้หญิงหมดเลยนี่ ใช่ไหมแล้วก็หุ้มส้นลิลลี่อันนี้จะเป็นส่วนของรองเท้าแล้วก็ถุงมือ นะครับกระเป๋า อ๋อมีแกรนเปียโนลิลลี่ด้วยนะครับ เออสวยสวยครับ เอออยากได้อยากได้ แล้วก็มีแท่นมีเค้ก มี snowball ลิลลี่เออในอันเนี้ยนะครับผมว่าผมชอบตัวรถยนต์มากที่สุดแล้วคราวนี้ผมผมได้รถยนต์มาแล้วเดี๋ยวผมขอไปดูรถยนต์ก่อน นี่รถยนต์ครับโอ้โหรถยนต์ รถยนต์เป็นสีม่วงนะครับเนี่ยความเร็วห้าสิบห้าเดี๋ยวนะ เทียบกับรถมอเตอร์ไซค์เอ้ยรถยนต์เร็วกว่าครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นรถยนต์เลย โหใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองเร่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่บนถนนกันนะ โอ้ เจ๋งใช้ได้เลยครับ เออเยี่ยมยอดเลย ชอบชอบชอบ เพียงแต่ว่าอืมเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวละครของเราเนาะแต่มันก็จะเป็นรถอย่างนี้แหละเออโอเคโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวผมใส่เป็น favorite ไปด้วยนะครับก็คือติดดาวไปเพราะมันเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าความเร็วห้าสิบห้าเลยรอบนี้ รอบนี้ Season Pass น่าสนใจมากเลย นะครับ เดี๋ยวไปผมไปดูร้านค้านิดนึงก่อนมีอะไรอัปเดตบ้าง ถือว่าคุ้มมากเลยนะเนี่ยรอบนี้อ่ะอีกอันนึงที่อัปเดตนะครับ ก็คือเหยื่อครับ เหยื่อตอนนี้ปกติเนี่ยเราซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้หนึ่ง สองพันชิ้นใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับเราจะได้เพิ่มมาอีก ห้าร้อยชิ้นนะครับ รวมเป็น สองพันห้าร้อย ชิ้นนี่ครับ ตอนนี้เป็นเป็นช่วงโปรโมชั่นนะไม่มันไม่ได้เป็นตลอดนะครับ เป็นแค่บางช่วงเฉยๆนะครับ เพราะนั้นถ้า ใครเหยื่อหมดตอนนี้หรือใกล้จะหมดแล้วก็ แนะนำให้ซื้อไว้เลยดีกว่านะครับ แล้วก็การดูโฆษณาฟรีตรงนี้ครับ นะ ก็จะเปลี่ยน นะครับ ตอนนี้เป็นธีมเกี่ยวกับงานแต่งงานทั้งหมดเลย นะครับ ก็ถือว่ารอบนี้อัปเดต ความน่ารัก สดใสนะครับ ให้กับ ตัวเกมได้เป็นอย่างดีเลยนะ นี่โอเคเลยครับ Season Pass รอบนี้สวยงามนะครับ ธีมก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอ ขึ้นรถอีกทีหนึ่งได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวผมขอขับไปที่ใกล้ๆเมืองหน่อย นะครับ แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกสักทีนึงนะครับ เพื่อจะทำ ปกทำคลิปนะครับ ทุกๆครั้งที่เกมเนี่ยมันมีอะไรใหม่ผมรู้สึกตื่นเต้นตลอดเลยนะ เออชอบชอบ นี่ โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามมาก เดี๋ยวนะผมหามุมก่อน ขับไปอีกหน่อยนึง อ่านี่นี่เห็นเห็นเห็นตัวเราละ เห็นไหมครับ เห็นตัวเราละ ปึ๊บ โอเค เอาตรงนี้ดีกว่า เออ สวยงาม สวยงามมากครับ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ การอัปเดตครั้งนี้ ก็น่าจะครบถ้วนไหม นะครับ ถ้ามีอะไรขาดตกตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเพิ่มเติมให้ในคลิปถัดๆไปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอ้สวยมากเลยครับ นะ โอเค งั้นก็ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ